จริงๆแล้วการทำโคก มันก็คงช่วยได้ระดับหนึ่งเนาะแต่ทำโคกแบบที่ว่าไม่จวกดินขึ้นมา
ค่ะค่ะเข้าใจก็คือเป็นเนินดินขึ้นมาเฉยๆ
เพราะ ใช่ใช่อย่างนั้นนะมันก็จะได้ที่เนี่ยเจอปัญหาว่าเราขุดดินขึ้นมาให้แมคโครขุดดินขึ้นมา
อ่าเป็น อ่า
พอขุดดินขึ้นมาปั๊บมันจะมีรอยต่อระหว่างดินที่ขุดกับดินเดิมนึกออกไหม
ค่ะค่ะ
รอยดินที่ขุดดินมันจะอ่อนมันก็จะทรุด
อืมอืมอืม
อันนี้ก็จะเป็นปัญหาว่าชายพุ่มมันก็จะเป็นหลุมๆซึ่งเราก็ต้องหาดินมาลงกลบมันไม่งั้นก็เป็นไม่งั้นก็จะเป็นแอ่งที่มันขังน้ำแล้วก็เกิดโรคได้อีก
กบมันเนี่ย อ่า ใช่ใช่
อันนี้แหละปัญหาที่เราเจอที่นี่นะ
อ่ะเดี๋ยวมาคุยเรื่องวิธีเดี๋ยวนี้สมัยนี้มีการปลูกทุเรียนต้นใหม่นะคะที่เขาทำดินอ่ะทำปรับแปลงกันอ่ะเขาจะมีการทำโคกเป็นก้อนกลมๆเนาะแล้วก็อีกอย่างก็คือว่าเห็นเท่าที่ตุ๊กเห็นก็คือเขาจะทำเป็นลูกฟูกเป็นร่องยาวๆเป็นร่องยาวๆ
อืมอืมอืม
พอจะอธิบายได้ไหมคะสองวิธีนี้แตกต่างกันยังไงและให้ประโยชน์ต่างกันยังไง
ถ้า ถ้า ถ้าคำแนะนำแบบใหม่นะคะเป็นลูกฟูกจะดีกว่าเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราทำเป็นโคกเนี่ยเรานึกถึงว่าเราปั้นเป็นโคกกลมๆเนี่ยเวลาทุเรียนเขาโตเนี่ยเขาก็โตไป
ค่ะ ต้นไม้โตขึ้นมา
รากเขาก็จะแผ่ไปข้างๆระยะหนึ่งเขาก็จะไปถึงที่ชายพุ่ม
ออกไปข้างๆที่ชายพุ่มค่ะ
พอถึงชายพุ่มปั๊บเนี่ยเวลาน้ำมันลงอ่ะน้ำมันจะขังบริเวณนั้น
ก็อ้อมอ้อมข้างๆอ้อมข้างๆวงกลมตรงนั้นของเราแหละ
ใช่ค่ะค่ะ มันนั่นแหละค่ะเขาก็เลยตรงนี้อาจจะเกิดปัญหาได้ที่หลัง
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นทางที่ดีก็คือถ้าทำเป็นลูกฟูบเนี่ยน้ำจะลงข้างๆก็เป็นร่องยาวเลย
ค่ะ แล้วส่วนเนื้อดินที่มันเต็มตรงเป็นร่องก็คือรากมันก็สามารถไปอิสระ
อ่า อ่า ใช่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 
มีเนื้อดินที่มากกว่า
แล้วก็ถ้าฟูบอย่างนี้คือมันต่อกันเนาะมันก็จะได้หมดอย่างเงี้ยค่ะเราแนะนำว่าอันไหนจะโอเคกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใน
อันนี้ต้องรอไปทำสวนใหม่เนาะ
อ่าใน
สวนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> รู้ก็สายซะแล้ว
<laughs> ก็คือในเห็นหลายพื้นที่คือเขาจะมีการทำโคกโดยเขามุ่งหวังว่าในต่อไปดินมันยุบเขาก็อยากได้แปลงเรียบๆเพื่อที่จะได้ตัดหญ้าง่ายอันนี้ก็คือความคิดเลยล่ะความคิดของแต่ละคนเนาะ
อ่านอ่าอ่า ได้ เพราะเดี๋ยวนี้ชาวสวนรุ่นใหม่บางทีเขาก็ทำแล้วเขาก็จะบอกว่าเขามีความเชื่อว่าต้องเอาดินมาใส่
อ่า ค่ะ ต้องเอาดินมาใส่
บริเวณเพิ่มเหมือนว่าเราทำลูกฟูกไว้ทำโคกไว้แบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
พอเวลาที่เรียนโตขึ้นเขาก็จะดินมาเติมข้างๆอ่า
เออ <chuckles> ค่อยๆดินเติม
ใช่เอาดินเติมข้างๆเขาว่าถ้าดินใหม่เนี่ยต้นไม้มันจะรัดเร็วขึ้นโดยเฉพาะทุเรียนทุเรียนชอบดินใหม่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นคำที่บอกเล่ามานะ
อืมค่ะ
สังเกตก็จริงบ้างไม่จริงบ้างแล้วแต่ดินที่มาใส่
ค่ะใช่ค่ะก็เห็นมีการตรวจคุณภาพดินด้วย
อืม อืมนั่นแหละค่ะ
ทุเรียนถือว่าเป็นพืชที่เลือกดินเนาะ
นั่นแหละค่ะก็
ค่ะ
จะคือมันหลายอย่างอะเนาะ
ค่ะ
ถ้าแต่ว่าถ้าหลักการของทุเรียนจริงอะทุเรียนมันเป็นรากผิวดิน
ค่ะ
ทุเรียนมันเป็นรากผิวดินการเอาดินไปถมถ้าหนามากแทนที่จะดีกับเขาก็เกิดผลเสียนะแต่ถ้าถมมา
<chuckles> เหมือนถมดินหน้าดินหน้าปล่อยเขาเนาะ
ใช่นั่นแหละค่ะก็จะไม่ดี
ค่ะเขากำลังหาอาหารออกอากาศอยู่แล้วก็ไปถมกลบเขา
อืม นั่นแหละค่ะก็จะ
อาจจะเกิดอาการชะงักเนาะของการ
ได้อันนั่นน่ะคือมีอาจจะเสียหายได้แทนที่เขาจะเขาเป็นรากเหมือนรากอากาศอะ
เนี่ย ค่ะ ค่ะ
มันจะอย่างนั้นอะค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือจากที่เราเห็นอย่างของเราเนาะเราเวลาเราเปิดโคนต้นดูเราก็จะเห็นรากเขาอะ
ค่ะ ค่ะ
เปิดจากแหวกๆที่หญ้าดูอะค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีนอกจากในกลุ่มเราอ่ะ นอกจากมีสวนสุขสนานก็ยังมีส
สวนรัชนีค่ะ
วน ราชนีแล้วก็สวน
ค่ะ
น้องนันนะคะสวนหมอชัย
สวนนั้นนะใช่ใช่
ซึ่งสองแปลงเนี้ย ซึ่งอยู่ในกลุ่มการขายทุเรียน PRM นะคะ ก็อยู่ที่ อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะคะ ซึ่งในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปที่สองสวนของสวนนง นุชนีกับสวนน้องนัน
สวน สวนรัชนีกับสวนอันนั้นค่ะ
ที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดกันนะคะ
ใช่ อันนั้นทำอันนั้นก็จะทำเป็นสวนทุเรียน
อันนั้นก็
อย่างเดียว
ค่ะ
ส่วนเอานะเขาก็ทำเต็มรูปแบบ
อันนั้นเป็นแปลงทุเรียนโดย
อย่างเดียว คืออย่างสวนรัชนีเนี่ยจะเป็นแปลงทุเรียนอย่างเดียวเลยเขาก็จะเต็มรูปแบบมาก
เต็มรูปแบบค่ะ เพราะเขาเป็นปลูกใหม่
ใบทุเรียนเขานี่สวยมากทุเรียนดูต้นเขาแข็งแรงมาก
ค่ะ แต่เราเป็นสวนดั้งเดิมเราก็จะมีผสมผสาน
ใช่เราจะต่างจากเขาตรงนั้นเราจะสารพัดเราก็จะงานเราก็จะนี่นิดนึงแต่ของเขาอะงานเขาเหมือนอย่างเดียวไง
ค่ะ ค่ะ
อย่างเราเดี๋ยวก็อ้าวมังคุดเดี๋ยวก็ลองกองเริ่มเหลืองแล้ว เงาะก็จะเริ่มเหลือง
<laughs> ก็จะมี ผลไม้หลายอย่างนะคะ
อ๋อลืมไปลองไปดูเงาะไหมเผื่อไปชิมเงาะ
อุ้ยเงาะสวนนี้อร่อยมากนะคะ ได้รับการ confirm จากอาจารย์แม่แล้วบอกว่าเงาะที่นี่อร่อยมาก
อืม
แล้วเดี๋ยวต่อไปถ้า
เอ้า
<laughs> ลูกทุเรียนหล่น
นี่ก็
พวงมณีอ่ะ
เอ้า ของที่เงาะแล้วของที่เงาะเขาเอาเขาได้ไง
ใช่ ไม่ว่าจะเอาไปให้เขาไงแต่กลิ่นมันถึงแล้ว
อ๋อ
ทำไมมันไม่มีพูเลยอ่ะ มันกลมดิกเลยอ่ะ
เนี่ย สวยนะคะอย่างเงี้ย
นี่แหละสวยมาก
สุดยอดเลยค่ะ
ทรงสวยสุด
แต่ไม่ใช่
อันนี้พันธุ์อะไรนะคะ
ของเรานะ
พวงมณีใช่ไหมคะ
ใช่พวงมณีค่ะอันนี้พวงมณี
กลมดิกเลยค่ะ
สวยมาก
ไม่มีพูเลยพูอยู่ไหนเนี่ย
ใช่
โห
สวยมากทรงสวยมาก
กลมดิกเลยค่ะ
ทำไมกลิ่นมาจากไหน
ลูกสวยมาก
เราก็นึกว่าคุณ
อันนี้คือหล่นนะคะ หล่นจากต้น
หล่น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 จากต้น
หล่นจากต้นนะคะ
ใหม่ๆเลย
โห หอมแล้วด้วยค่ะ หอมแล้วค่ะ โห จบละ
อืม มาไปแบกให้ดู
<laughs>
รากที่เลย เราไม่รู้ตรงไหน
คนต้นไง คนต้นเลยน่ะติดโคนเลยน่ะ มีรากแดงๆ
ดูผักกูดแล้วสิจะเก็บผักกูดขายแล้ววันนี้
นี่ผักกูด อันนี้ขายผักได้เลยนะคะ ผักกูด
อืม
ดินเราดีมากก็คือได้ผักมาฟรีๆเลยค่ะ
ดู เนี่ยดูราก ดูรากเราดูรากเรา
นี่คือใต้โคนต้นนะคะ จะมีรากฝอยแบบรากอากาศเรียกรากอากาศ
ราก ทุเรียนออกมา
เนี่ย เดินไปหมดเลยค่ะ
เนี่ยอันนี้ก็มีแบกตรงไหนก็จะเจอเนี่ยตรงนี้ก็เจอเนี่ย
เดินหาอาหารเต็มไปหมดเลยค่ะ แข่งกันกินกับผักกูด
อืมนะ
คือว่าอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ
ว่าเนี่ยมาดู
ต้นเนี่ยคือแบบ
อืม
โอ้โห
เนี่ยแบกไปแบกตรงไหนก็เจอเนี่ยต้นเนี้ยเนี่ย
ผล เรียกว่าต้นนี้สูบสารอาหารกินสารอาหารให้ไปเลี้ยงลูกได้อย่างเต็มที่
ไหนมา
รสชาติทุเรียนต้องสุดยอดมากๆเลยน่าเลยค่ะ
เพราะว่าถ้าทุเรียนที่ต้นอายุเยอะเขาว่า
ค่ะ
คุณภาพจะ
จะ drop ลงนะคะ
จะดีกว่านะ
ใช่ไหมยิ่งแก่ยิ่งอร่อย
ใช่ยิ่งต้นใหญ่ยิ่งคุณภาพดี
โหแล้วต้นนี้ ดินก็ดีขนาดนี้ทุเรียนเรารสชาติจะขนาดไหนอะคะ
นั่นน่ะสิเขาก็ยังแบบแต่ <laughs> ใช่ต้องรอเลยต้องรอเลยจริงๆต้นนี้ต้องรอ
รอกินเลยเนี่ย รอหล่นจากรอหล่นลงหัวเลยเนี่ย
ต้องรอเลยจริง
อย่างนี้ก็คือแบบว่า จะนานแค่ไหนยังไงแกะตัดยากเราก็ต้องรอแล้วค่ะเนี่ย
ๆใช่ อันนี้แหละที่ว่ารอจะตัดส่งลูกค้าที่พรีเมียมอ่ะต้นเนี้ยกับต้นเนี้ย
ต้นนี้นะคะ ต้นในตำนานรสชาติ
อืมต้นเนี้ย
เหมือนเราแบบว่า ลูกค้าคะซื้อต้นเลยค่ะซื้อต้นทุเรียนต้นนี้เลยปลูกขาด
<laughs>
ลูกอร่อยแน่ๆดูคุณภาพดินคุณภาพต้น
ต้นเนี้ย โอเค
งั้นเดี๋ยวหนูขอไปถ่ายอินเสิร์ตภาพก่อนเดี๋ยวพี่ตามสบายก่อนเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ได้จ้ะ จ้ะ เดินเดินไปข้างหลังถ้าเจอเงาะเหลืองๆเก็บได้นะคะ
เออ
ลองได้เลยข้างหลังทะลุไปเนี่ยเงาะจะเริ่มเหลืองแต่ยังไม่ได้สุกแดงนะ
เดิน เดินเลยเราไปหน่อยเนาะ
คือมันไม่ข้ามแดนไปไหนเพราะมีร่องอยู่สองข้าง
ค่ะ
อ่ะเดินเดินถ้าเดินไปทุกถึงนู้นเจอเก็บได้หมดเลยจ้ะตามบาย